รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นรถ Honda Jazz ปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่านเก๋ง ห้า ประตูสีขาว เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ค่ะ i dsi เกียร์ออโต้นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หก ตัวท็อป รถเดิมๆนะคะ น็อตไม่ขยับเครื่องเกียร์ดีขับขี่สบายนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ภายในสะอาดเลขไมล์ สองแสนสามหมื่นห้าพัน โลนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ตามอายุนะคะ รถมีเสื่อมโทรมบ้างตามกาลเวลานะคะ สีสันก็เช่นกันค่ะ ภายในยังสะอาดมีกล้องหลังค่ะ ยางใหม่ มีจอ แอนดรอย ขับขี่ได้ปกติ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่แถวสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ สนใจคันนี้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ อยากให้ติดต่อกันโดยตรงและนัดหมายไปชมตัวรถด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับไปดูตัวจริง ด้วยตนเองดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดพร้อมเบอร์โทรเราใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ